จำเริญอักขระปรุง ประเทืองระบิลสี เทิดศักดิจักรีทสา บูชาวชิรเกล้าบำรุงธนุประชา ครองธรรมสัมมาภิบาล ทรงราชสังคหวัตถุธรรมประจงประสาน จักรวรรดิวัตวานกำจร บำเพ็ญธรรมทศพิธประธานสุขนิกร ราชรัฐสโมสรประคอง อยู่เย็นเป็นสุขคือสยามธรรมคัลลอง มนตรีพระชนป้องผะไทย ยี่สิบแปด กรกฎเฉลิมพระชนสมัย นักษัตรชนำชัยพิธี น้อมเบญจางคสฤษฎิกายจิตวจี ศักดิ์สิทธิ์ประมวลศรีผะไทย สวมเดชะอินทระเทวะองค์รัตนตรัย เสื้อเมืองขจัดภัยระราน เทพารักษ์สยามทิราชพิชิตมาร ชุมนุมประมวลยานวรา มวลมหามงคลสิริเดชะอิทธิฤทธา น้อมนอบสุบรรณามหิน จำรูนด้วยจตุรพรถวายสุภบดินทร์ปกครองสยามินกำจาย ภัยพานมารราน โรคโศกทุกขสลาย ครองไอสวรรค์คลาย ยุบล ดำรงสันทวะมิตรพดุงวชิรพล ร่มโพธิไสปนนครา ดำเกิงราชถวันยะครองหทัยประชา พัฒนาสยามพาเจริญ
เปี่ยมรักพิสุทธิ์สุภพิสิทธิ์ ทศพิธพระเมตตา ราชรักประจักษ์พระกรุณา หทยาททรงเมือง สืบสารประสิทธิ์ อภิสยาม วรรามจรูญเรือง เทิดไทยสฤษดิ์สิริประเทือง กิติก้องสถาพร ดังดวงประทีปรุจิรโรจน์สสิโชตินรากร ทรงศาสตร์สยามทิตะบวร เพราะพระเกื้อกรุณรัก ดังศูนย์จรัส จิระสว่าง หทยางทปกปัก โอบอุ้มประชา คุณอนัก ชนะชื่น เกษมสาร ดังเพ็ญกระจ่างรุจิรตรี ปัตภี อลังการ ด้วยน้ำพระทัยปิติพิบาล ปณิธานทะใหญ่หลวง ดังสายวสันต์ทิพยชน ณพระดลจรัสดวง ทุกภัยประชานิกระปวง ทะเสด็จ ขจัดภัย มงคล มหาวรเฉลิม สุภเสริมถวายชัย สวมสิทธิ์สวัสดิ์รัตนตรัย ทะเกษมสลานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายกองเอกธารณาคชเสนีและคณะ